พี่เป๊กกินอะไรพี่เปลี่ยนเมื่อกี้
แล้วแต่
ได้หมดนะ
ผมเลยผมเลยผมเลย
เกือบซอยบ้างเราประตูประตูซอย
เคยเคยอ่ะ
เวลาเดิน
ใช่กูมาคนเนื้อย่างด้วย ขอตัวสายเก่า
ใช้ขาใช้ขาไม่นับไม่นับใช้ขา
ใช้ขาใช้ขา อ่ะ เมื่อกี้ลงไหม
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลง
ไม่ลง
มันดีมันดี
เขาแม่นกว่ายอม
โซ่
เราขาดแค่ความแม่นอย่างเดียว ผมจำเป็นด้วย ผมกันชื่อทีมคุณเล่นกีฬาอะไรบาสแต่คุณอะไรไม่มีความแม่น จุดจุดแข็งจุดแข็งสูงครับจุดอ่อน
พอบ้าผักปั๊ม
จุดแข็งคือเล่นมันดีครับจุดอ่อนคือไม่มีความแม่น
จุดแข็งชอบ rebound ครับ จุดอ่อนสูง ร้อยหกสิบ
อ่า เขาคิดว่าเราจะตามสามไง แล้วตอนแรกตอนแรกเราตามสามเราตามไม่ได้เราเปลี่ยนมาตามสองแทนเนี่ย ไม่ไหวความแม่นไม่สู้
ความแม่นไม่สู้
ความแม่นไม่สู้
ตำรวจครับตำรวจครับจับกลุ่มครับตำรวจครับ
แรกสองครับ สวยครับ
เบ่งกล้ามหน่อยครับ
เบ่งกล้ามหน่อยโอ้
ไอ้คลิปนี้ลบนะฮะ ไม่ให้คลิปพี่อาร์มแล้วยิงเยอะ ไม่ให้คลิปพี่อาร์มแล้วยิงเยอะ จ่ายพี่อาร์มพี่โอ๊ต พี่อาร์มนี่เขายืนเนียนมากเลยนะ ใช่ไหม คือถ้าเกิดพี่อาร์มปิดเนี้ยก่อนจ่ายไม่จ่าย จ่ายไม่ได้ยืนเนียนๆเหมือนไม่มีอะไร
ใช่ ไปทำตัว
ใช้ความแข็งแรง เอ้าไปตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โหแบงแบงแบง สองกับสาม
เหยียบเส้น ห้าเหรอห้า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 หกห้า เฮียบอกห้าห้า
โอ้โห
โอ้โห สอง
เกินไปใครจะเล่นด้วย
พี่อาร์มพาทัวร์ฮะทุกคน
ฝากฝากแป๊บนึงจะลงไปซื้อน้ำก่อน
รับทราบ
ยังไม่เจอน้องเบย์เลยไง ผมจะบล็อกผู้หญิง จะบล็อกผู้หญิง
สอง สิบหก
ต้องสื่อสารเพิ่มขึ้นเลย
ใช่กูเงียบกิ๊บเลย
ลูกนั้นน่ะแค่สกรีนที่ปิดขึ้นมาเหมือนที่กูเล่นกับพี่อะ
อืม
แค่สกรีนขึ้นมาจะเล่นจะเล่น คือสกรีนให้บอลมาอยู่ที่แกก่อนอะแล้วค่อยไปเอา
สองนี่นี่
วันวันวัน กล้าเล่นเลยบางบางจังหวะไปยิกยื้อแล้วมันเสียจังหวะตัวเองไง
สอง
ลูกลูกนั้นมันก็น่าจะขึ้นเลยเหมือนกัน
จริงๆมันก็มันจะขึ้นอยู่แล้วแหละแต่พี่อาร์มเขาไวกว่าไง
มึงมึงต้องมั่นใจในตัวมึงดิ
กูมั่นใจกูจะขึ้นแต่เขามาแล้วเขาจับอย่างนี้เลย
อ่า
อย่างนี้ ก็ฟาวแหละพี่เขาก็ให้ฟาว
พี่เขาบอกขอตีคืนบ้างไอสัตว์ตีกูหลายทีอะ
เออ
<laughs> อุ้ยฝั่งนี้โล่งเลยอะ อุ้ยฝั่งนี้โล่งเลยอะ ไม่เห็นจริงเหรอ เติมมาเติมก่อนไปคุณขาดของนะผมได้ ความรู้สึกมือคุณสั่นๆผมให้ไปแล้วอะ
ครับ
โอ้ยากเกิน
ไม่น่า
ถึงตุ้มเดียวเซ็นเตอร์ทับเลยเมื่อกี้
ให้เรา
ใจเย็นดีใจเย็นดียิ่งเหนื่อยอย่าไปเร่งตัวเองไอโอ๊ต
นานๆจะมีช็อตเฮียสักทีนะครับ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าโอ้พอดูอย่างพี่แคนขนาดเล็กกว่ายังทับเลยเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวพี่แคนแม่งทับหมดเหมือนเหมือนเหมือนพี่ไปดุเดือดมาจากไหนพี่แคน
สอง
ถูกไหม
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกไหม
ถูกแล้วมั้งถูกแล้วมั้งถูกถูกแล้ว
เฮ้ยฝั่งนี้นำเหรอ
เมื่อกี้นำฝั่งนี้นำถูกแล้ว
กูกดแต้มผิดก็ได้กูอย่าได้งั้นเขานำไม่เหรอสามแต้มสามแต้มเออใช่ตอนนี้อยู่สองอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่สิบสองยี่สิบสองกดผิดผมกดผิดใช่เอแอนวัน
สาม เนี่ยมาละสอง
ถ่ายฝั่งไหนถ่ายฝั่งเดียว
ไปแล้วไปแล้ว
เออส่งเข้าอยู่มันอะวันนี้รู้สึกมันมากเลยรู้สึกเหมือนแบบทีมเรามันไปดีดน้ำมาจากไหนกันอะอาทิตย์ไหนอยากเล่นทีมคอนเทนต์แท็กเลยนะครับเดี๋ยวผมพร้อมเสมออาทิตย์ไหนอยากเล่นแท็กเลยนะครับสามสามพี่บอกไม่ถามกูสักคำสวยโดนอุ้ยพี่เอกอีกบอกอีกนิดนึงพี่เอกจะนอนยิงแล้วนะพี่เอกจะนอนยิงแล้วนะพี่เอกจะเป็นคานูแล้วเมื่อกี้เรียบร้อยแบงแบง
เมื่อกี้สามป่ะ สามมาแล้ว
ร้อน
สอง
สัญชาตญาณ
ยัง
เอายัง
เชโดเซบียาเชโดเซโดบ
เออ โอ้พอพอเปิดพอเปิดปีระตูมาปุ๊บก็อู้หูอู้หูเออ
เอฟเรเซบีฟาน
เจอคนหน้าคล้ายจานด้วย
ฮะ
เฮ้ยเอาว่ะ
ที่ไหนครับ
กูกูที่นี่เป็นกรรมเลยกูที่เอาสดมาเลยโอจีมาเลยเนี่ย
เอาว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูไอ้เนี่ยที่ที่ฟังพี่ฟังไม่รู้บอกเลยหน้าเหมือนลุงโคบี้ผมบอก
มีบองไหมมีบองไหม
ยี่สิบสาม
เอามาครับ
หุ่นแล้วก็ไอ้เหี้ยใส่แว่นอ่ะ
อาทิตย์หน้า comeback
มาครับมา
กลับมาเล่นที่บ้าน
โอ้
ได้เหรอวะ
กดเลยปะล่ะกดเลยปะล่ะ
เหี้ยมันมีผลมันมีผลแต่มันมีผลเอาคืนมาเอาคืนมามันมีผลจริงมีผล
กดผิดกดผิดครับขอโทษ
เมื่อกี้มือลั่นที่มือลั่นมือลั่นนี่โทษทีพี่
เธอเธอสุริยะไม่ผมบอกแล้วอาทิตย์อาทิตย์ไหนสนใจทีมคอนเทนต์อะแท็กเลยนะแท็กแท็กเราเลยนะวันวันลงชื่ออะ
ยังไม่ ไม่ได้อัพคลิป TikTok มานานแป๊บเดียว TikTok มั่งทิ้งกูเลยอัพ
ฮะ
อัพกี่คลิปก็ไม่ขึ้น feed
ไม่เอ่ยนะอยากเล่นก็แท็กมาไม่มีปัญหา
เอ้ยคุณเสา
สามแต้มสามแต้ม
สาม ส่งให้ อ่ะ
สไลด์ดีสไลด์
สวยงาม
รัตนพล
ดี
จ่ายให้อาร์มอาร์มหน่อยพาไปหนึ่งที เอกพงศ์ส่งให้รัตนพลอีกทีหนึ่งสิบแปดยัดกลางได้
เรียบร้อย เอ้ ย
เมื่อกี้ภาพที่เห็นนั่นคือ pick and roll แบบเป็นการแบบมานัดพ่วงลาแล้วคนหนึ่งยัดเข้ากลาง ปังไม่ดังไปเลยอ่ะ
สอง
สองฝั่งนู้นครับสอง
ฝั่งฝั่งนี้ดิ
เอาฝั่งนี้เหรอ
เออฝั่งนี้ถูกแล้ว
เหลือเวลาอีกสิบวิครับ สิบ
สามสาม สามสาม
แปด เจ็ด
กดได้หน่อย
หก ห้า สี่
สามสองหนึ่งแอด yeah.
นี่กู